สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้ขอกับเพื่อนแคนตัวใจเกษตรตัวน้อยเดินตามพายพลอยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะวันนี้แกมาพาพี่ทุกคนนะคะ มาจับหมูนะคะ แต่ว่าเสือและแก้ม <laughs> กับการเฮ็ดงานอยู่นี้บ่เข้ากันแค่นะคะ แก้มก็สิสวมเสื้อก่อนนะคะ
เอาเอาตัวแข็งแรงก่อน คิดว่าตัวแข็งแรงก่อน
พี่กบ
กรงหนึ่ง เอาไม้มานำเด้อ โอ้ยหลายแรงเหลือเหลือลูกตัวใดพอ อยู่นี่บ่
ใหญ่บ่
ใหญ่อยู่แต่ว่าก็บ่เป็นหยังอะจ้ะรอบนี้ขอได้เพราะว่าญ้อนเจ้าของหยุดอาทิตย์หนึ่งเลยขอเลยขอซะสักรอบเลยว่ะ เออตัวนั้นเป็นตุ่ม
แม่นตัวนึงเป็นตุ่มแต่ว่าตัวนี้
ตุ่มแดง ตุ่มตุ่มใหญ่เหลื่อมแรงเลย
เหลืองเหลืองเหลืองแบบหน้าเหมือน
เออ
เพื่อนนะ
นั่นน่ะเดือนทั้งคู่น่ะ
อืม
ตัวนี้มันสิไปบ่ได้มันเหนื่อยอยู่แต่ว่ามันนั่นมันตุ่ม
แม่น แม่น
เป็นตุ่ม
มันจะได้ตัวนั้นกับตัวนี้เนาะ
มันจะได้สองตัว
เพื่อน
จ้ะ
ใหญ่แฮง
อ่ะลูกจะจับบ่
แม่แล้วใหญ่แฮง
ลูกสิจับหรือสิแม่จับ
แม่แล้วจับเขาไปจับโดดอืม
นิดบ่ล่ะขอสั่นหน่อยหนึ่งตัวใดตัวหนึ่งพอตัวนี้แม่นบ่เหลื่อมคัก
เหลื่อมเหลื่อมเหลื่อมตัวนี้มันเหลื่อมเออเออ
แม่จะพงกระดาษให้หนูไปให้ตอนอยู่คอกนี้เขาเหลือสองตัวนะคะเพราะอีกตัวหนึงมันเป็นตุ่มนะคะเขาเอาบ้านไหนนะคะ
ช่วงนี้ต้องระวังแน่โอ้ยหนูไปคอกนั้นน้องรอบที่แล้วหมูยี่สิบตัวแม่นี่ได้ลูกสิบสี่ตัว
อืมเหลือสิบสี่ตัวนะคะแม่
เหลือสิบสาม
เหลือสิบสามบักใหญ่เลยนะคะ
เป็นแม่นี่ไงคอกเตี้ยๆหนึ่ง
อันนี้หมูผูหรือหมูแม่คะ
หมูผู
พอพันนะลูก
ห่วย
ดำพอดีคือ
พอพันน้ำมันได้แหลกแล้วไปเอากล้องแม่น้องแก้มมาละมา
ดำ